เทพทลายนภา ตอนทลายนภาลัย ทัพมองโกลพิชิตชัยโดยเด็ดขาด ซือฮั่นเฟยออกคำสั่งตามล่าสังหารศัตรูที่หลบหนีไปทุกคน ไม่ต้องการจับเป็น ม้าเหล็กของมองโกลขบวนแล้วขบวนเล่ากระจายไปตามทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ดุจน้ำป่า ด้านซ้ายมือที่ห่างไป2 ลี้เป็นเทือกเขาจิ่วหลิงที่ทอดยาวไกล ภูมิประเทศงามตระการตา ทะเลโทกทิวอันแน่นขนาดโบกพัดพลิ้วไปตามลม เป็นภาพอันโอฬารทัพใหญ่มองโกลกำลังประกาศศักดา ซือฮั่นเฟยนั่งตระหง่านบนหลังม้าพ่วงผีทอดสายตามองรอบข้างบังเกิดความกระหยิ่มใจ ที่ด้านหลังเป็นธงจอมทัพสูงร่วม2 วา เหล่าแม่ทัพล้อมหน้าล้อมหลัง ซือฮั่นเฟยอยู่ในช่วงสร้างเกียรติประวัติการรบส่งอำนาจขึ้นถึงจุดสูงสุด นี่ยังเป็นขีดสูงสุดของจักรวรรดิมองโกล แม้แต่อาณาจักรที่ยากปราบพิชิตที่สุดยังถูกม้าเหล็กเหยียบย่ำผ่าน นี่เป็นช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่แต่ว่าซือฮั่นเฟยปราศจากความปลาบปลื้มยินดีตามที่ตัวเองคาดหมายไว้ ก่อนหน้านี้การพิชิตแผ่นดินจีนเป็นเป้าหมายสูงสุดของตนเอง การรุกคืบหน้าแต่ละครั้งการแผ่ขยายแต่ละคราล้วนนำมาซึ่งความรู้สึกสมใจที่แปลกใหม่ แต่หลังจากนั้นเล่า เมื่อนักไต่เขาปีนป่ายถึงยอดเขาสูงสุด ก็ถึงสุดทางต่อจากนั้นต้องปีนป่ายลงไปกลับคืนสู่เรื่องปลีกย่อยซึ่งเป็นกิจวัตรที่ทวนซ้ำไม่หยุดหย่อน ต้องจัดการกับปัญหานานับประการทางโลก ซือฮั่นเฟยรู้สึกเวิ้งว่างเปล่า สุดบรรยายชนิดหนึ่งมันพลันเข้าใจสภาพจิตใจของฟู่อิงซึ่งแสวงหาวิถีที่ไร้ที่สุดสิ้นประการหนึ่ง นั่นคล้ายเป็นกำลังปีนป่ายภูเขาสูงซึ่งไม่มีวันกระทบถึงยอดลูกหนึ่ง ซ่องเสพกับความทุกข์และสุขของการปีนป่ายที่สูงมุ่งสู่เป้าหมาย ในยามนั้นซือฮั่นเฟยเหลือบแลเห็นฟู่อิง ในเวลาที่มันไม่ต้องการเห็นฟู่อิงที่สุด ฟู่อิงพลันปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้ากองกำลังส่วนตัวของซือฮั่นเฟย ไม่มีผู้ใดเห็นฟู่อิงเดินเข้ามาได้อย่างไร เพียงทราบว่าเขาพลันยืนอยู่ที่นั้นคล้ายกับว่าเขายืนอยู่ที่นั้นตั้งแต่ครั้งบรรพกาลแล้ว เหล่าทหารมองโกลพากันชักอาวุธมือธนูแถวแล้วแถวเล่าพากันน้าวคันธนูพาดลูกศร หอกยาวนับร้อยพัน หอกยาวนับร้อยนับพันเล่มจ่อใส่ฟู่มีจุดเดียวผนึกเป็นพลังการฆ่าฟัน บรรดาองครักษ์ผู้ติดตามของซือฮั่นเฟยเหล่านี้ส่วนใหญ่เคยเห็นฟู่อิงแสดงฝีมือประกาศศักดากับตา เคยบุกฝ่าทหารทั้งกองทัพโดยไม่มีผู้ใดต้านติด ยามนี้เห็นฟู่อิงพลันปรากฏตัวดุจเทพสวรรค์ไม่รอให้ออกคำสั่งก็จัดขบวนทัพเตรียมพร้อมสู้รบ ทหารหารแห่งมองโกลซึ่งทำศึกคราใดล้วนประสบชัย20,000 กว่าคน กลับบังเกิดความหวาดหวั่นขวัญผวา ราวกับเผชิญศัตรูสำคัญ จัดตั้งขบวนทัพอันแข็งกล้าที่เบื้องหน้าฟู่อิงซึ่งยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าเพียงลำพัง ยามนี้ซือฮั่นเฟยกลับถูกกั้นอยู่ด้านหลัง เหล่าแม่ทัพที่ข้างกายห้อมล้อมอารักขามาเอาไว้ไม่ต้องบอกก็ทราบว่าการมาฟู่อิงครั้งนี้มีเป้าหมายอยู่ที่ซือฮั่นเฟยซือฮั่นเฟยนั่งอยู่บนหลังม้ามองดูฟู่อิงซึ่งถูกกองกำลังของตนเองกางกั้นไว้แต่ไกลเห็นฟู่อิงกวาดกราดสายตามองมา ในใจอดบังเกิดความประหวั่นยังไม่เคยมีมาก่อนมิได้ ประกายตาที่เจิดจ้าดุจสายฟ้าฟู่อิงคล้ายไม่ได้รับผลกระทบจากระยะห่าง มุ่งตรงมาถึงใบหน้าดวงตาและจิตใจของมัน ซือฮั่นเฟยเกิดความรู้สึกว่าถูกฟู่อิงมองทะลุปรุโปร่ง พริบตานี้ไม่ว่าแผนแยบคายอุบายพิสดารอันใดล้วนไม่มีประโยชน์มันถึงกับรู้สึกถึงพลังจิตอันกล้าแข็งของฟู่อิงโอบรัดมันเอาไว้เช่นเดียวกับโชคชะตาทำให้ผู้คนไม่อาจแข็งขืนได้ หน่วยรบมองโกลอื่นเลื่อนห่างออกไปทีละน้อยบนเส้นขอบฟ้าของที่ราบกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่สั่นไหวที่นี้เวลานี้มีแต่ฟู่อิงกับพวกมันในสุดฟู่อิงเคลื่อนไหวแล้วเดินเข้าหาทัพใหญ่มองโกลซึ่งจะตั้งขบวนเตรียมพร้อมทีละก้าว เสียงออกคำสั่งดังขึ้นทันใดนั้นในขบวนทัพมองโกลปรากฏหมื่นธนูถูกปล่อยออกโดยพร้อมเพรียงกลายเป็นฝนธนูเต็มฟ้าระดมยิงใส่ฟู่อิง แม้แต่แสงอาทิตย์ก็ถูกบดบังไป ฝนธนูมาถึงเบื้องหน้าฟู่อิงห้าเชี้ยกับร่วงพลูลงสู่พื้น อาศัยคันธนูแกร่งลูกธนูแหลมคมของฐานมองโกลกลับไม่อาจทะลวงผ่านลมปราณคุ้มครองกายของเขาพลังฝีมือที่น่าแตกตื่นสถานโลกนี้แม้แต่บุพามารเมืองเชิญสิงก็อาจทำไม่ได้ ซือฮั่นเฟยรู้สึกตลอดทั้งร่างเย็นเฉียบตอนนี้แม้มีกองกำลัง20,000 คนอารักขามันไว้อย่างแน่นหนาแต่ซือฮั่นเฟยกลับมาเกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวหวาดกลัวจับใจทำให้มันยากยึดถือฟู่อิงเป็นคนมีชีวิตเลือดเนื้อคนหนึ่ง มันดึงหอกยาวซึ่งแขวนอยู่ข้างม้าออกมาอย่างช้าๆกำกระชับด้ามหอกแนบแน่นจิตใจค่อยสงบลงบ้างหอกเล่มนี้ใช่ยังนำมาซึ่งชัยชนะแก่มันอีกหรือไม่ ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นหนึ่งในสามยอดฝีมือแห่งมองโกลคิดไม่ถึงว่าจะมีช่วงเวลาที่หวาดหวั่นขวัญผวา ฟู่อิงก้าวข้ามฝนธนูเริ่มปะทะกับฐานมองโกลที่อยู่แถวหน้าสุด ฟู่อิงเคลื่อนรุดหน้าอย่างรวดเร็วผู้คนที่คิดหมายขัดขวางเขาล้วนเสียชีวิตกลับไม่มีผู้ใดสามารถหยุดฟู่อิงได้แม้สักคนเดียว ถึงแม้ฟู่อิงจะมือเปล่าหมัดเปลือยแต่ว่าทุกส่วนบนร่างกายล้วนเป็นอาวุธฆ่าคน ซือฮั่นเฟยบังเกิดความสิ้นหวังชนิดหนึ่ง ศัตรูผู้นี้น่ากลัวไปแล้ว ขุนทัพมองโกลที่ห้าวหาญดุดันพากันล้มลงอยู่รอบข้างของเขา ทัพมองโกลเกิดความปั่นป่วนวุ่นวาย ขุนทัพมองโกลซึ่งอาศัยความเหี้ยมหาญดุร้ายประกาศศักดาไปทั่วแผ่นดินตกอยู่ในห้วงความหวาดหวั่นพรั่นพรึงอย่างไม่เคยมีมาก่อน อาวุธนานาชนิดทั้งดาบทวนกระบี่หอกง้าวและขวานโหมจู่โจมจากทั่วสี่ทิศแปดทางราวคุ้มคลั่งหมายมั่นสังหารฟู่อิง พลิกการฆ่าฟันปกคลุมทั่วบริเวณ แต่ฟู่อิงคล้ายภูผากลางพายุฝนต่อให้เป็นลมพายุอันรุนแรง ยังไม่อาจโยกคลอนเขาแม้แต่น้อย สองตาของฟู่อิงแฝงมนต์ขลังประหลาดประการหนึ่งทำให้ผู้คนไม่กล้าจ้องมองตรงๆสะกดจนผู้คนร่างสารลิก ตัวเขาคล้ายเป็นตัวแทนของพลังแห่งฟ้าดินจักรวาล ไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุด ทั้งผสมกลมกลืนทั้งมหาศาลใหญ่โตสุดที่เรี่ยวแรงมนุษย์จะต่อต้านแข็งขืนได้ ทวนยาวหอกหนักอึ้งพอจู่โจมถึงเบื้องหน้าของเขาผ่านสูญสิ้นอานุภาพที่เพึงมีไป ฟู่อิงคล้ายหินมหึมาที่โผล่พ้นออกมามุมหนึ่งมุมที่โผล่พ้นออกมาแม้มีขนาดเล็กแต่ต่อให้ผู้คนนับร้อยพันออกแรงโยกคลอนมันยังมั่นคงดังภูเขาไท่สารไม่ระคายเคืองแม้แต่น้อย ฐานมองโกลที่ขวางหน้าฟู่อิงพากันล้มลงอย่างรวดเร็วเขาตัดผ่านแนวกลางของกองทัพมองโกล ห่างจากซือฮั่นเฟยเพียง10 กวา ขุนพลที่เบื้องหน้าม้าศึกของซือฮั่นเฟยกลุ่มกระชับอาวุธตั้งขบวนรอคอยแต่ดูจากสีหน้าที่ขาวซีดเขียวคล้ำของพวกมันก็ทราบว่าไม่มีความมั่นใจแม้แต่น้อย ต่อให้เป็นกองทัพไร้ผู้ต่อต้านที่ท่องทะยานทั่วแผ่นดิน ยามอยู่เบื้องหน้าพยัคฆ์ร้ายเช่นฟู่อิงก็กลับกลายเป็นแพะแกะที่รองรับการเชือดเฉือนซือฮั่นเฟยฟันหัวนึกถึงการต่อสู้กับฟู่อิงซึ่งยังไม่ได้เปิดฉากขึ้น ที่ริมทะเลสาบซีหูเมื่อ2 ปีก่อนอดฝืนยิ้มไม่ได้ต้องครุ่นคิด ในที่สุดการต่อสู้มาถึงแล้วนี่ใช่เป็นลิขิตของชะตาหรือไม่ ในใจมันบังเกิดความคิดประหลาดประการหนึ่งนั่นคือต่อให้ฟู่อิงในตอนนี้ฆ่ามัน มันก็ปราศจากความเครียดเคืองแม้แต่น้อยสามารถตายในขณะที่อยู่ในจุดสูงสุดของเกียรติยศ ตายบนหลังอาชาตายใต้เงื้อมืออัจฉริยบุรุษแห่งยุค มิใช่ประเสริฐกว่านอนป่วยตายอยู่บนเตียงหรอกหรือ ยามนี้สายตาฟู่อิงมองข้ามอาวุธข้างขวนที่ฐานมองโกลสะบัดกวัดแกว่ง มองผ่านไพร่ผลม้าศึกนับพันนับหมื่นที่วางกลางทั้งสอง จ้องมองเข้าไปในหัวใจของมันในมือฟู่อิงปรากฏประกายสายฟ้าวูบขึ้นแวบหนึ่งไม่ทราบช่วงชิงหอกยาวเล่มหนึ่งมาจากที่ใด ซัดใส่มันอย่างตรงๆในสุดฟู่อิงลงมือต่อมันแล้ว แผ่นฟ้าแผ่นดินพลันหยุดชะงักไปวูบหนึ่ง มาดว่ารอบภาพปรากฏผู้คน20,000กว่าคนส่งเสียงโห่ร้องฆ่าฟันสือฮั่นเฟยกลับเกิดความรู้สึกว่าพริบตานี้จักรวาลเงียบสงบไร้ซุ้มเสียง ในใจมันเพิ่งมาเกิดความคิดยกหอกเหล็กกล้าในมือขึ้นหอกยาวที่สั้นขว้างมาก็แทงทะลุอกก็มาโผล่พ้นออกกลางหลัง หอกของฟู่อิงนี้ไม่ถูกจำกัดภายใต้เงื่อนเวลาและระยะห่าง ประกายเย็นเยียบในมือของเขาเพิ่งปรากฏขึ้นสือฮั่นเฟยก็ถูกหอกยาวซัดทะลุอกโผล่พ้นที่กลางหลังไม่สิ้นเปลืองเวลาแม้แต่น้อย ห้วงสมองซือฮั่นเฟยปรากฏภาพหญิงงามชุดแดงนางหนึ่งในมือถือกระบี่หนึ่งยาวหนึ่งสั้นกรีดกลายไร่ลำอยู่กลางอากาศด้วยท่วงท่าอันสะท้านจิตใจ ประหนึ่งเทพธิดาร่ายระบำ มันทราบว่าในห้วงความเป็นความตายนี้พลังจิตของฟู่อิงผูกโยงเข้ากับพลังจิตของมัน พร้อมกันนั้นยังทราบว่าฟู่อิงฆ่ามันเพื่อผู้ใดนี่เป็นความรู้สึกวูบสุดท้ายของสื่อฮั่นเฟยขุนทัพและทหารมองโกลนับ20,000 นายในบริเวณพากันหยุดมือ ทั่วทั้งสมรภูมิเงียบกริบไร้ซุ้มเสียงสื่อฮั่นเฟยพลิกร่วงลงจากหลังม้าพุ่งพีอย่างช้าๆร่วงฟาดกับพื้นดังโครมใหญ่ ก่อเกิดเป็นผงขลีคละคลุ้งปลิวเวียนว่อนอยู่กลางอากาศ ยอดอัจฉริยะทางการทหารที่ท่องทะยานไป7คาบสมุทร ครั้งกระโน้นถล่มดินแดนโอลู่ทำลายกองกำลังผสมของเปอร์เซีย ที่ริมทะเลดำวันนี้ยังพิชิตแผ่นดินจีนโดยราบคาบในสุดทิ้งสังขารไว้กับพระสุธา เสียงกู่อันยาวนานเสียงหนึ่งดังจากปากฟู่อิง ที่ทางของภูเขาจิวหลิงอันห่างไกล พลันปรากฏม้าขาวปลอดที่งามสง่าตัวหนึ่งขึ้น ตอนแรกเพียงเป็นเงาดำจุดหนึ่งแต่แล้วปรากฏเป็นรูปม้าวิ่งห่อเข้าหาทัพมองโกล พร้อมกันนั้นร่างฟู่อิงพุ่งถอยไปด้านหลังชนทหารมองโกลที่ขวางทางอยู่ทางด้านหลังจนล้มระเนระนาด ฟู่อิงใช้ความเร็วถึงขีดสุดไล่ถอยออกจากกองทัพศัตรูโถมเข้าหาม้าขาวที่วิ่งห่อมา หนึ่งคนม้าพบกันในบัดดล ฟู่อิงลอยตัวขึ้นบนหลังม้าหันหัวม้ากลับ ม้ายาวยกขาหน้าตะกุยใส่อากาศ แผ่เสียงร้องดังยาวนาน ห่อตะบึงไปทางภูเขาจิวหลิงเหล่าทหารมองโกลคล้ายสถานตื่นจากความฝันส่งเสียงตวาดดังสถานฟ้าสะเทือนดินพากันควบม้าไล่ติดตามฟู่อิงไป เกือกม้าพันๆหมื่นๆข้างตะกุยใส่ทุ่งหญ้าปริบตานั้นทั่วแผ่นฟ้าแผ่นดินเต็มไปด้วยเสียงฝีเท้าม้าดังระรัวปานฟ้าร้องก่อควรจนผงกลีคละคลุ้งเต็มฟ้าไล่กวดตามฟู่อิงดุจพายุหมุนหอบหนึ่ง ม้าขาวฟู่อิงใช้กีดความเร็วที่น่าตระหนกวิ่งห่อสู่ภูเขาจิวหลิง เมื่อฟู่อิงลดเลี้ยวสู่ทางภูเขา ที่สามารถติดตามอยู่หลังม้าของเขา คงเหลือม้า200กว่าตัวล้วนเป็นขุนพลมองโกลที่มีวิชาขับขี่เป็นเลิศทั้งสิ้น พวกมันเศร้าเสียใจต่อการตายของซือฮั่นเฟย ลืมใคร่ครวญว่าด้วยกำลังพวกมันสามารถฆ่าฟู่อิงหรือไม่ เพียงแต่คิดติดตามและติดตาม ติดตามไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกัน ทางภูเขาทอดคดเคี้ยวขึ้นไปยิ่งสูงขึ้นไปยิ่งหดแคบลง ท่ามกลางหมอกหนาหนักฟู่อิงหนึ่งคนหนึ่งม้า บัดเดี๋ยวเร้นหาย บัดเดี๋ยวปรากฏ เหล่าขุนพลมองโกลไล่ติดตามอย่างสุดชีวิต ม้าของฟู่อิงดูเหมือนเชื่องช้าลง แต่พวกมันจนแล้วจนรอด ไม่อาจตามทัน ฟู่อิงกับทหารติดตามทางด้านหลัง ต่างยิ่งมายิ่งขึ้นสูง เข้าสู่กลุ่มหมอกที่คลอเคล้าอยู่ที่ไหล่เขา ฟู่อิงกับม้าขาวอยู่ท่ามกลางหมอกหนาทึบ คล้ายมีคล้ายไม่มี ปานานให้ผู้คนรู้สึกว่าทุกประการไม่ใช่ความจริง แต่คล้ายเป็นฝันร้ายตื่นหนึ่ง ทางภูเขาพันขยายกว้างออกเพียงพอให้ม้าหลายตัว ควบขับเคียงคู่ ฟู่อิงควบม้านำหน้า เหล่าผู้ติดตามยินดียิ่ง พากันตวัดแส้ยาวขึ้น วกเป็นวงที่กลางอากาศ หัวใส่ตะโพกม้า ดังฉาดฉาน ม้าพวกผีที่นำหน้าหลายสิบตัว แผ่เสียงร้องพร้อมกัน บรรทุกผู้เป็นนายพุ่งผ่านหมอกหนา ถมใส่ฟู่อิงราวลูกธนูหลุดจากแหล่ง เห็นแน่ชัดว่าจะตามทันแล้ว ทันใดหนึ่งคนหนึ่งม้าที่เบื้องหน้าพันกระโดดลอยขึ้น ทิ้งตัวลงในหมอกหนาทึบที่ห่างไกล การกระโดดครั้งนี้อย่างน้อยลอยขึ้นสูง2 วา ข้ามพื้นที่ช่องว่างกว่า4 วา อยู่เหนือระดับความสูงและระยะทางที่ม้าพวกผีทุกตัวจะบรรลุถึงได้ ม้าขาวใช้ท่วงท่าอันสวยงามเหนือคำบรรยาย สถานจิตใจผู้พบเห็นประการหนึ่ง ขอนคอสีขาวพัดพลิ้วอยู่กลางลมภูเขา ประหนึ่งอาชาสวรรค์พาดผ่านกลีบเป็นเส้นโค้งอันงดงามกลางอากาศ แล้วค่อยทิ้งตัวลงในหมอกหนาไกลตา ใต้หมอกหนาทึบคล้ายเป็นเส้นทางราบเรียบ คนและม้าทิ้งตัวลงอย่างมั่นคง จากนั้นวิ่งห่อต่อไปอย่างคล่องแคล่วสง่างาม เข้าสู่ส่วนลึกของหมอกหนา ชั่วครู่ให้หลังบัดเดี๋ยวเร้นหายบัดเดี๋ยวปรากฏ ค่อยหายสาบสูญไปอย่างช้าๆ ขุนพลมองโกลแถวหน้าสุด หลายคนถูกสภาพเหล่านี้กระตุ้นปลุกเร้า พากันส่งเสียงร่ำร้อง รั้งดึงหัวม้าอย่างไม่กลัวตาย ภายใต้การควบคุมบังคับของชาวมองโกลที่ถนัดจัดเจนในการขับขี่ ม้าชั้นเลิศซึ่งผ่านการคัดสรรมาหลายตัวนั้นพันแผ่เสียงร้องก้องกระโจนไปเบื้องหน้าอย่างสุดแรง โถมลงอย่างตำแหน่งที่ฟู่อิงทั้งคนและม้าทิ้งตัวลง เหล่าขุนพลแผ่ร้องโหยหวนม้าพวงพีแผ่เสียงร้องดัง คนและม้าทั้งหมดล้วนเหยียบใส่อากาศธาตุพัดตกลงสู่ความลึกใต้หมอกหนาทึบเสียงพัดตกร่วงหล่นเบาลงทุกขณะชั่วครู่ค่อยชะงักขาดหายแต่ไม่ได้ยินเสียงตกกระทบพื้น เบื้องล่างกลับเป็นเหวลึกหมื่นวา ขุนพลที่ตามหลังมาหลายสิบคนหยุดม้าด้วยความตระหนก เป็นเหตุให้ม้าพวกผีพากันยกขาหน้าขึ้น ตะกุยจนสะเก็ดศิลากระเซ็นซ่านร่วงพลูลงสู่ส่วนลึกของหมอกหนา ในจำนวนนี้มีม้าหลายตัวไม่อาจหยุดยั้งลงพลอยฝ่าไปในหมอกหนาเช่นกัน จากนั้นร่วงหล่นลงเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย ความหวาดหวั่นพรั่นเพลิงที่สุดบรรยายชนิดหนึ่งสั่นสะท้านประสาทความรู้สึกของทุกคนในบริเวณยามนั้นลมแรงหอบหนึ่งโชยพัดผ่านเมฆหมอกกลายเป็นเบาบางลง สภาพเบื้องหน้าเห็นถนัดชัดเจน ภาพอันตื่นตระหนกปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าทุกผู้คนขุนพลมองโกลทั้งหมดหน้าซีดเผือดยังมีคนแตกตื่นตระหนกจนร่างสั่นเทิมม้าพวงผีแผ่เสียงร้องยกขาหน้าขึ้น ตอนนี้พวกมันอยู่บนผาสูงซึ่งแขวนอยู่กลางอากาศอยู่เหนือเส้นขอบฟ้า300 วาสามารถก้มลงมองเห็นที่ราบลุ่มทะเลสาบผอหยาง ที่ราบเบื้องล่างเป็นกองทัพมองโกลซึ่งจัดขบวนทัพอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย กลายเป็นเส้นสีดำแถวแล้วแถวเล่าคนละม้ามีขนาดเท่ากับมดพวกมันคล้ายอยู่บนยอดเมฆมองดูสรรพชีวิตทั้งหลาย ตำแหน่งที่ฟู่อิงกับม้าขาวอันสง่างามของเขาทิ้งเท้าลงเป็นพื้นที่ช่องว่างอันกว้างไพศาลไร้เลยมีผืนดินให้อย่างเท้าแม้แต่น้อย ขุนพลมองโกลสะท้านใจอย่างรุนแรงหันหน้าหาท้องนภาอันเวิ้งว้าง พากันคุกเข่าลง จบบริบูรณ์ คุยกันท้ายเล่ม เทพทลายนภาเป็นผลงานเรื่องแรกในชีวิตการเขียนของหวงอี้ หลังจากที่หวงอี้มีชื่อเสียงก็แก้ไขปรับปรุงและเขียนเนื้อเรื่องเพิ่มเติมจะเป็นยุทธจักรนวนิยายที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองเรื่องหนึ่ง สำหรับพระราชครูมองโกลปาซือปาในเรื่องเป็นบุคคลจริงในประวัติศาสตร์โดยเป็นผู้นำนิกายลามะของทิเบตเมื่อปีค.ศ. 1260 หลังจากที่กษัตริย์กุบไลข่านขึ้นครองราชย์ทรงสถาปนาปาซือปาเป็นราชครู ต่อมาทรงแต่งตั้งปาซือปาดูแลศาสนกิจทั่วประเทศทั้งปกครองแดนทิเบตปาซือปาจึงเป็นผู้นำคนแรกของทิเบตที่รวมหลักปกครองกับศาสนาเข้าด้วยกัน ทั้งยังเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรใหม่ของมองโกล หลังจากจบเทพทลายนภาหวงอี้ก็เขียนนวนิยายกำลังภายในเรื่องยาวคือเทพมารสถานภพซึ่งถือเป็นภาคสืบต่อจากเทพทลายนภา แต่เป็นเหตุการณ์อีก100 ปีให้หลังซึ่งราชวงศ์มองโกลถูกล้มล้างเปลี่ยนเป็นราชวงศ์หมิง ภาษาแต้จิ๋วอ่านว่าเหม็ง เทพทลายนภาจบลงด้วยฟู่อิง ควบขับม้าขาวทะยานสู่นภาอากาศ หลังจากนั้นไม่มีผู้ใดพบเห็นเขาอีก ส่วนเทพมารสถานภพเขียนถึงดาบสันดา ซึ่งเคยเป็นอาวุธคู่มือของฟู่อิง ก็เรียกขานเป็นดาบเหี่ยว ทั้งยังเขียนถึงบุตรชายฟู่อิง ซึ่งถือกำเนิดจากไปเหลียนเจี๋ย อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ฟู่อิงไม่ได้ปรากฏกาย ในเทพมารสถานภพแต่ยังใช้ดาบเหี่ยวเป็นสื่อกลาง ถ่ายทอดเคล็ดวิชาในม้วนภาพเทพประยุทธ์แก่หานป๋อ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ของหวงอี้จวบจนได้รับขนานนามเป็นผู้นำแห่งโลกยุทธจักรนวนิยาย ศตวรรษที่ 21 น.นพรัตน์